สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ ที่ 2024 วันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับ จะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับวันนี้สถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับ ก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง เรามาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐฉานภาคใต้กันก่อนนะครับ ภารกิจของเจ้ายอดศึกนะครับ ก็ยังไม่จบนะครับ วันนี้ ก็ได้เดินทางไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ ในพื้นที่เมืองลางเคอ วันนี้นะครับทางเจ้ายอดศึกนะครับได้ออกเดินทางนะครับ ออกจากที่พักนะครับ ไปเยี่ยมโรงเรียนนะครับ ในพื้นที่เมืองลางเคอนะครับ มีพี่น้อง ประชาชนนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับ มารอต้อนรับเป็นจำนวนมาก ทางเจ้ายอดศึกนะครับ ก็ได้เดินทางนะครับ ไปอย่างที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับก่อตั้งมา ยาวนานครับพี่น้องครับระยะเวลา หลายสิบปีนะครับ ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ก็มี เล็กๆนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ก็หลายหมู่บ้านนะครับ ที่มาเรียน ที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ ก็ตั้งอยู่ในวัดนะครับ ก็ในพื้นที่เมืองลางเคอ ทางเจ้าศึกนะครับได้พบกับพี่น้องชาวบ้านนะครับ ได้ให้ความรู้ เกี่ยวกับสถานการณ์นะครับ การเมืองณเวลานี้นะครับทำไมกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานนะครับ ไม่สู้รบกับกองทัพพม่านะครับ เนื่องจากกองทัพสภา กอบกู้รัฐฉานนะครับ เป็นกองกำลังที่หยุดยิงกับกองทัพพม่านะครับหรือว่าเป็นกลุ่ม NCA นะครับวันนี้ก็ยังหยุดยิงกับท่านพม่าอยู่นะครับ ก็ไม่มีการปะทะกับกองทัพพม่าแต่อย่างใด ทางเจ้าศึกนะครับก็ให้ความรู้เกี่ยวกับพี่น้องชาว ทางเจ้าศึกนะครับก็ให้ความรู้เกี่ยวกับพี่น้องชาวบ้านนะครับ ให้ทำการเกษตรและ ทำมาค้าขายได้นะครับ ในพื้นที่ของกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานนะครับ จะไม่มีความวุ่นวายเกิดขึ้นแต่อย่างใดนะครับ จะไม่มีการปะทะกับกองทัพพม่าอย่างแน่นอนนะครับ นี้ก็เป็นการพบปะพี่น้องชาวบ้านนะครับ ในพื้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองลางเคอ ครั้งนี้นะครับก็เป็นครั้งประวัติศาสตร์นะครับ ก็ถือว่า เป็นเวลานานมากนะครับ 60 กว่าปีนะครับ ที่กองทัพสภากอบกู้รัฐฉานได้ก่อตั้งขึ้นมานะครับ ก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้ามา พบกับพี่น้องชาวบ้านแต่อย่างใดนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็น ครั้งแรกของเจ้ายอดศึกนะครับ ก็เดินทางไปทั่วพื้นที่รัฐฉานนะครับ หลายพื้นที่หลายเมืองนะครับ วันนี้ก็มาที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ ในพื้นที่เมืองลางเคอ สถานที่ต่อไปนะครับเจ้ายอดศึกนะครับ จะเดินทางไปที่ไหนนะครับ ก็ยังไม่ทราบครับพี่น้องครับ ก็รอ ติดตามกันต่อไปนะครับ ทางเจ้ายอดศึกนั้นจะเจรจากับท่านพม่านะครับ ให้ได้มาประชาธิปไตยนะครับ อย่างแท้จริงนะครับ ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะครับ ก็พยายามที่จะให้มี การสูญเสียให้น้อยที่สุดนะครับ ไม่อยากให้มีการสูญเสียเกิดขึ้นกับพี่น้องชาวบ้านนะครับ ไม่อยากให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านต้องถูกทำลายนะครับ อย่างเช่นในพื้นที่รัฐอื่นๆนะครับ ที่มีการปะทะกับกองทัพพม่านะครับ ในที่สุดแล้ว กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในพื้นที่ได้นะครับ เนื่องจากทหารพม่าจะเข้ามาโจมตีทางอากาศนะครับ แม้กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์จะสามารถยึดพื้นที่ได้นะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในหมู่บ้านได้นะครับ พี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับต้องอพยพหนีออกจากหมู่บ้านนะครับ ทำให้พี่น้องชาวบ้านไม่มีบ้านเรือนที่จะอยู่เช่นกันนะครับ นี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของเจ้ายอดศึกนะครับ ก็ยังคงเดินทางพบปะพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับ ในพื้นที่รัฐฉานใต้นะครับ เรามาดูข่าวที่สองกันต่อนะครับ มาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองกอกาเล็กรัฐเมียวดีนะครับ วันนี้ทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นำโดยกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA และกองกำลัง PDF นะครับ ได้หลักซุ่มโจมตีทหารพม่านะครับ ได้พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาโจมตีในพื้นที่เมืองคอคาเล็กรัฐเมียวดี ปี 2023 ที่ผ่านมานะครับ กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU ได้ร่วมกับกองกำลัง PDF นะครับ ได้เข้าโจมตีเข้ายึดฐานทัพของทหารพม่าเอาไว้หลายแห่งนะครับ ในพื้นที่เมืองคอคาเล็กรัฐเมียวดี ทหารพม่าพยายามทำทุกวิถีทางนะครับ พยายามจะเสริมกองกำลังเข้ามายึดคืนเมืองกอคาเล็กให้ได้นะครับ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เนื่องจากกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU กองกำลัง PDF นะครับ ได้วางกับดักระเบิดเอาไว้อย่างแน่นหนานะครับ ทำให้ทหารพม่ายังไม่สามารถที่จะเข้ามายึดเมืองกอคาเล็กได้ เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ เมื่อเวลา 13 นาฬิกานะครับ ทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU ได้รับรายงานจากสายข่าวนะครับ ว่าจะมีทหารพม่า คำยาที่ 357 นะครับ พยายามจะเสริมกองกำลังเข้ามาโจมตีในพื้นที่เมืองคอคาเล็กรัฐเมียวดี ทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับ นำโดยกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA และกองกำลัง PDF นะครับ กำลังพล 100 นายนะครับ ได้ไปหลักซุ่มโจมตีทหารพม่า ทางเข้าเมืองคอคาเล็กรัฐเมียวดี เมื่อเวลา 13 นาฬิกานะครับ ทหารพม่าก็มาถึงนะครับ ทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU ได้เปิดฉากยิงถล่มทันทีนะครับ โจมตีด้วยปืนกล RPG ปืนใหญ่นะครับ อาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับ ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ทางเข้าเมืองคอคาเล็กรัฐเมียวดี ขณะเดียวกันทหารพม่าก็ได้ยิงตอบโต้กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU เช่นกันนะครับ ทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก กองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA และกองกำลัง PDF นะครับ กำลังพลมีมากกว่านะครับ ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทุกทิศทุกทาง ทางเข้าเมืองกอกาเล็กรัฐเมียวดี ขณะเดียวกันนะครับ ทหารพม่าคำยาที่ 357 นะครับ มีกำลังพลน้อยกว่านะครับ กำลังพล 60 นายนะครับ ไม่สามารถที่จะต้านทานกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU เอาไว้ได้ กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และทหารพม่านะครับ ได้ปะทะกันประมาณ 30 นาที ทางเข้าเมืองกอกาเล็กรัฐเมียวดี ทหารพม่ามีกำลังพลน้อยกว่านะครับ ในเวลาต่อมาได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองกำลัง PDF นะครับ วันนี้ก็ได้ประสบความสำเร็จนะครับ สามารถสกัดทหารพม่าเอาไว้ได้นะครับ ไม่ยอมให้ทหารพม่าเสริมกองกำลังเข้ามาโจมตีเมืองคอคาเด็ก รัฐเมียวดีแต่อย่างใด การปะทะกันอย่างหนักวันนี้นะครับ ระยะเวลา 30 นาทีนะครับ ทางเข้าเมืองคอคาเล็ก รัฐเมียวดี ตัวเลขผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนั้นยังไม่ทราบที่แน่ชัดนะครับ เนื่องจากสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่นะครับ ก็ยังคงมีความวุ่นวายอยู่นะครับ แม้ทหารพม่าได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองกำลัง PDF นะครับ ได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ และมีการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดนะครับ ไม่ประมาทนะครับ เนื่องจากทหารพม่าพยายามทำทุกวิถีทางนะครับ พยายามจะเสริมกองกำลังเข้ามาโจมตีเข้ามายึดเมืองกอคาเล็กให้ได้นะครับ แต่กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU ก็ไม่ยอมเช่นกันนะครับ ทำให้มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ต่อครับ เรามาดูข่าวที่ 3 กันต่อนะครับ มาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองมินตัด รัฐชินนะครับ วันนี้กองกำลัง CDF นะครับ ได้บุกเข้าโจมตีฐานทัพของทหารพม่า คมย ที่ 105 นะครับ ที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่ ช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ เมื่อเวลา 14 นาฬิกา 15 นาทีนะครับ กองกำลัง CDF กำลังพล 50 นายนะครับ ได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักฐานทัพของทหารพม่า คมย ที่ 105 นะครับ ที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองมินตัด รัฐชิน กองกำลัง CDF นะครับ ยังได้ใช้โดรนเข้าโจมตีทางอากาศอีกทางหนึ่งนะครับ โจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดิน กองกำลัง CDF นะครับ ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับ ทหารพม่าตั้งหลักไม่ทันนะครับ ถูกกองกำลัง CDF ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทุกทิศทุกทางในพื้นที่เมืองมินตัด รัฐชิน ในเวลาต่อมาทหารพม่าก็ได้ยิงตอบโต้กองกำลัง CDF เช่นกันนะครับ ทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก ทหารพม่านะครับ คมย ที่ 105 นะครับ มีกำลังพลประมาณ 70 นายนะครับ มีกำลังพลมากกว่ากองกำลัง CDF นะครับ ทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก ทหารพม่าไม่พอใจนะครับ ที่ถูกกองกำลัง CDF ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับ โจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดิน ในเวลาต่อมานะครับ ทหารพม่าได้ขอกำลังเสริมจากพื้นที่ในเมืองนะครับ ทหารพม่าได้จัดเฮลิคอปเตอร์เข้ามาสองลำนะครับ ได้เข้ามาทิ้งระเบิดอย่างหนักนะครับ ในพื้นที่เมืองมินตัด รัฐชิน กองกำลัง CDF นะครับ ต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ หลังจากที่ทหารพม่าได้ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีทางอากาศอย่างหนักในพื้นที่เมืองมินตัด รัฐชิน ทหารพม่านะครับ ออกตามเรดาร์นะครับ ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้าทิ้งระเบิดเป็นจำนวนมากนะครับ ในพื้นที่เมืองมินตัด รัฐชินนะครับ ส่งผลให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหาย 10 กว่าหลังนะครับ หลังจากที่กองกำลังทหารพม่านะครับ ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้มีพี่น้องชาวบ้านนะครับอพยพออกจากหมู่บ้านไม่ทันนะครับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต3รายมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2ราย ผู้สูงอายุและเด็กๆนะครับได้รับบาดเจ็บหลายรายนะครับหลังจากที่ทหารพม่าได้ใช้เฮลิคอปเตอร์2ลำเข้ามาโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่องในพื้นที่เมืองมินตัดรัฐซิน วันนี้นะครับสถานการณ์ยังร้อนนะครับในพื้นที่เมืองมินตัดรัฐซินนะครับหลังจากที่ทหารพม่าได้ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีทางอากาศอย่างหนักนะครับส่งผลให้พี่น้องชาวบ้าน200 กว่าชีวิตนะครับต้องอพยพหนีออกจากหมู่บ้านไปอยู่อย่างพื้นที่ปลอดภัย วันนี้นะครับสถานการณ์ยังคงร้อนระอุตลอดทั้งวันนะครับทางกองกำลัง CDF ไล่เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ยอมถอนกำลังออกจากพื้นที่แต่อย่างใดนะครับแม้ทหารพม่าได้ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับกองกำลัง CDF ได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่เมืองมินตัดนะครับก็ออกไปจากเมืองนิดหนึ่งนะครับก็ไปอยู่รอบเมืองแทนนะครับทำให้สถานการณ์การสู้รบในพื้นที่เมืองมินตัดรัฐซินนะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมานะครับทหารพม่าลูกน้องของมินอองไลน์นะครับได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับวันนี้ถ้าหากไม่ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีทางอากาศนะครับก็คงแพ้เหมือนเดิมนะครับทหารพม่าไม่ยอมสูญเสียฐานที่มั่นนะครับวันนี้ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีทางอากาศนะครับก็สามารถ ยึดฐานที่มั่นเอาไว้ได้นะครับยังคงรักษาฐานที่มั่นของทหารพม่าคมยาที่105เอาไว้ได้นะครับก็ยังไม่สูญเสียฐานที่มั่นให้กับกองกำลัง CDF แต่อย่างใดนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่เมืองมินตัดรัฐซินนะครับเรามาลงข่าวต่อมานะครับมาลงสถานการณ์ในพื้นที่เมืองมงหยาเขตภูมิภาคสกายนะครับเปิดช่วงบ่ายของวันนี้เมื่อเวลา 15 นาฬิกานะครับสุรตระเวนของกองกำลัง PDF ได้ปะทะกับทหารพม่านะครับทางเข้าเมืองฮวงหยาเขตภูมิภาคสกาย กองกำลัง PDF นะครับกำลังพล30 นายนะครับทหารพม่ากำลังพล20 นายนะครับได้ปะทะกันอย่างหนักนะครับทางเข้าเมืองมงหยาเขตภูมิภาคสกายหลังจากที่กองกำลัง PDF นะครับได้รับรายงานจากสายข่าวนะครับว่าจะมีสุรตระเวนของทหารพม่าพยายามที่จะเสริมกองกำลังมาลาดตระเวนในพื้นที่เมืองมงหยาเขตภูมิภาคสกายนะครับกองกำลัง PDF นะครับได้ไปวางกับดักระเบิดเอาไว้หลายจุดนะครับได้ไปหลักซุ่มโจมตีข้างทาง เมื่อเวลา 15 นาฬิกานะครับทหารพม่าก็มาถึงนะครับทางเข้าเมืองมงหยาเขตภูมิภาคสกายกองกำลัง PDF นะครับได้เปิดฉากยิงถล่มทันทีนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก กองกำลัง PDF นะครับได้เปรียบกว่านะครับเนื่องจากเป็นกองกำลังเจ้าถิ่นนะครับชำนาญการสู้รบมากกว่านะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทุกทิศทุกทาง กองกำลัง PDF นะครับได้โจมตีด้วย RPG ปืนใหญ่นะครับอาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทางเข้าเมืองมงยะเขตภูมิภาคสกาย ขณะเดียวกันทหารพม่าก็เลยยิงตอบโต้กองกำลัง PDF เช่นกันนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก กองกำลัง PDF นะครับยังใช้โดรนเข้าโจมตีทางอากาศอีกทางหนึ่งนะครับโจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดิน กำลัง PDF กำลังพลมีมากกว่านะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ขณะเดียวกันทหารพม่ามีกำลังพลน้อยกว่านะครับทหารพม่าสู้ไม่ไหวนะครับเราจะได้มีการปะทะกัน 20 นาทีทหารพม่าไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป หลังจากที่เสียงปืนสงบลงนะครับทางกองกำลัง PDF ได้เข้ายึดพื้นที่นะครับได้พบศพทหารพม่าได้เสียชีวิต2รายได้รับบาดเจ็บ1ราย ทางฝั่งของกองกำลัง PDF นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใด กองกำลัง PDF เป็นกองกำลังเจ้าถิ่นนะครับชำนาญการสู้รบมากกว่านะครับวันนี้ก็ประสบความสำเร็จสามารถสกัดทหารพม่าเอาไว้ได้นะครับไม่ยอมให้ทหารพม่าเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองมงยาเขตภูมิภาคสกายนะครับวันนี้กองกำลัง PDF นะครับได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่องแม้ทหารพม่าได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ